นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ นี่ซื้อผักมานะคะ ซื้อผักมา ว่าจะทำไข่น้ำลง YouTube นะคะ แล้วดูนะคะ ตัวอะไร เดี๋ยวนะคะ ขอดูชัดๆหน่อยนะคะ โอ้ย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  ไหนวะ นี่นะคะ กระดึบกระดึบอยู่นะคะ เดี๋ยว ขอไปดูที่สว่างดีกว่า โอ้ยตัวอะไรนะ นะคะ ดูนะคะ ไหน เดี๋ยวนะคะ ไปเอา ไหนนะ ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ย ดูนะคะ อันนี้มากับผักนะคะเนี่ย มันเป็นไส้เดือนหรืออะไรเนี่ย เป็นไส้เดือนนะคะ เฮ้ย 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 กี่ตัววะ เฮ้ย ออกมาสิ นะคะ เอ้ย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  กลัว วะ นะคะ ไป ออกมาสิ โอ้ มาแล้วนะคะ เฮ้ย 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 อะไรล่ะ นี่นะคะ มันมากับผักนะคะ นะคะ นี่กระดึบกระดึบเลยนะคะ ดูนะคะ ผักที่ซื้อมาเขาก็ล้างนะคะ ก็ล้างสะอาดนะคะ ทั้งรากทั้งอะไรก็โอเคนะคะ นี่นะคะ การซื้อผักมานะคะ ซื้อมาก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ นี่แหละสงสัยที่เขาบอกว่าพยาธินะคะ ถ้าเราล้างไม่สะอาดแล้วเรากินเข้าไปนะคะเนี่ย นะเปลี่ยนหน่อย โอ้ย นะคะ นี่นะคะ เวลาซื้อผักมานะคะ ดูนะคะ เขาล้างมาสะอาดนะคะเขาล้างให้เรามาก่อนนะคะเวลาเขามัดขายนะคะ เดี๋ยวนะคะดูค่ะ นี่นะคะซื้อมาเขาก็ล้างสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะเราคิดว่าสะอาดนะคะ เวลาล้างผักนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะหลายๆน้ำนะคะดู เราจะจัดการกับมันยังไงนะเดี๋ยว ทิ้งลงท่อเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่อยากฆ่าสัตว์นะคะ วันนี้ว่าจะทำเมนูนะคะ ไข่น้ำลง YouTube นะคะมาเจออย่างนี้ก่อนดีนะคะที่เจอเห็นก่อนนะคะ